สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มาพบกับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับศาลตะปู่ นะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่อยู่ที่วัดหนองบงนะครับงวดที่แล้วรวยยกช่องเลยนะครับ เอฟ ซี นะเข้าทั้งเลขธูปเข้าทั้งเลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับเดี๋ยววันนี้กานต์บ้านนา เก้าสิบห้า จะพามากราบไหว้ขอโชคขอลาภต่องวดนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราไปรับไปชม แนวทางกันเลยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับ ช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอฟ ซี นะ รวยๆเฮงๆปังๆยกช่อง ไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี มาร่วมสร้างจอมปลวกไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ไปเตรียมของมากราบไหว้ เจ้าที่เจ้าทางปู่กับย่ากันนะครับ เอฟ ซี นะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดหนองบงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ ไปรับไปชมกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ หน้าศาล ตะปู่นะครับผม ศาลปู่กับย่าเป็นต้นโพนะครับ เอฟ ซี นะเป็นต้นโพ นะครับ ใบร่วงหมดแล้วนะครับผมใบร่วงหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอแนวทางกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มาพบกับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า เดี๋ยวจะพามากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลตะปู่เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่วัดหนองบง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เอฟ ซี นะ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ได้เลยนะครับ เดี๋ยวกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ไปเตรียมของไหว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ ส้มเย็นๆเด้อปู่ย่าเลย เป็นผลไม้ที่ต้องเป็นน้ำ จิต นะครับอธิษฐานจิตขอโชคขอลาภนะครับ เอฟ ซี นะ กับเลขธูปนะครับ เลขธูปได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ เรามาจุดขอเลขธูปกันเลยครับ นะครับผมใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพร กับศาลตะปู่วัดหนองบงนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ งวดที่แล้ว สองศูนย์เจ็ดสองเข้าเต็มๆนะครับ เอฟ ซี นะทั้งเลขธูปทั้งเลขฝาเอ็มร้อยนะครับ งวดนี้ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าได้เลยนะครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับกานต์บ้านนาเก้าห้า ได้นำน้ำแดงน้ำปานะ ผลไม้นะครับแล้วก็เอ็มร้อยนะครับมาถวายนะครับผม อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าได้เลยนะครับ งวดที่แล้วสองตัว แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เอฟ ซี นะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะวันนี้กานต์บ้านนาเก้าห้ามากราบไหว้ขอต่องวดนะครับ กับศาลตะปู่วัดหนองบงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี นะเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ร้อนมากนะครับ เอฟ ซี นะ ร้อนมากตอนนี้ก็น่าจะประมาณเที่ยงแล้วนะครับ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับ เอฟ ซี งวดที่แล้วอ่า เจ็ดสองศูนย์นะครับหรือเจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้านะครับแล้วก็เลขฝาเอ็มร้อยก็ เจ็ดสองสองนะครับ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องเลยนะครับ มาของวดแรกอันนี้งวดที่สองนะครับ เอฟ ซี นะขอต่องวดนะครับ มาขอครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเข้าทั้งฝาเอ็มร้อยทั้งเลขทูบเลยนะครับ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆยกช่อง เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะ บอกกล่าวปู่กับย่าได้เลยนะครับ บางทีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านให้โชคให้ลาภนะครับกับ เอฟ ซี ที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะเป็นลูกหลานแกก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะบอกกล่าวแกได้เลยนะครับ วันนี้กานต์บ้านนา เก้าห้า พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภต่องวดนะครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นแค่แนวทางไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี วันนี้กานต์บ้านนาก็จุดเลขทูบกับเลขฝาเอ็มร้อยนะครับสองอย่างนะครับผม รวยๆเฮงๆปังๆ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภรับทรัพย์ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า กันทุกคนนะครับสาธุสาธุสาธุ ผลบุญอันใดที่ลูกหลานกานต์บ้านนา เก้าห้า และ เอฟ ซี ทุกท่านเคยทำมาจงเกื้อหนุนบุญชะตา นำพาให้ลูกหลานและ เอฟ ซี ทุกท่าน มีโชคมีลาภรับทรัพย์ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีเงินมีทองปลดหนี้ปลดสิน มีความมั่งคั่ง อยู่ดีมีดี อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้และก็ตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ขอพรปู่กับย่าเมตตาลูกหลานด้วยเถิดให้เลขธูป ที่ลูกหลานจุดนี้หรือเลขฝาเอ็มร้อย ที่ลูกหลานได้นำมาถวายขอให้เป็นเลขมงคลเลขนำโชค ให้เลขทั้งสองชุดนี้ไปออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแตกตรงๆปังๆรวยยกช่องกันทุกคนด้วยเถิดปู่ย่าเอ้ยสาธุสาธุสาธุ บอกกล่าวอธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับพี่ตีช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า เป็นเพียงสื่อกลางเป็นสะพานบุญนำเสนอแนวทางนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ของช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า รวยๆเฮงๆปังๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลขทูปกันเลยนะครับ เอฟ ซี มันร้อนหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะร้อนหน่อยทนเอาเดี๋ยวเราไปดูเลขทูปกันเลยครับ เอฟ ซี เลขธูปตัวแรกเป็นเลขเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี นะปู่กับย่าให้เราแล้วนะครับเจ็ดแปดมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ เอฟ ซี สาธุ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  รวยๆเฮงๆปังๆนะครับอธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าด้วยนะครับ เอฟ ซี มาร่วมสร้างจอมปลวกไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับสาธุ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  เลขธูปตัวที่สามนะครับ เอฟ ซี นะ เลขธูปตัวที่สาม เจ็ดแปด เจ็ดแปดอะไรครับ เอฟ ซี เจ็ดแปดสี่หรือเปล่าครับ เอฟ ซี นะสาธุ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  เจ็ดแปดสี่นะครับ เอฟ ซี นะเลขธูป เจ็ดแปดสี่ ตัดเล่นด้วยนะครับเจ็ดแปดเจ็ดสี่ หรือ เจ็ด การบ้านนาขออนุญาตกันนะครับ เอฟ ซี นะเจ็ดอาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะอาจจะเป็นหนึ่งแปดสี่ก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะ เจ็ดแปดสี่หรือหนึ่งแปดสี่นะครับ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองขอให้เลขชุดเจ็ดแปดสี่หรือหนึ่งแปดสี่เป็นเลขมงคลเลขแห่งโชคลาภ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งรวยยกช่อง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้ด้วยเถิดปู่ย่าเอสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวไปดูเลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เอฟ ซี นะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เอฟ ซี เลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เอฟ ซี นะ ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์หรือห้าเก้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี ตัดเล่นด้วยนะครับห้าหกห้าศูนย์ หกห้า สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี นะ ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังเลขธูปนะครับ เอฟ ซี นะนี่นะครับเจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่หรือหนึ่งแปดสี่นะครับ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สาธุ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  เดี๋ยวเรามากราบลาปู่กับย่าไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะ รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ก็กราบขอขมากราบขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เอฟ ซี นะนะครับผม รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับผมเดี๋ยวเรามากราบลาปู่กับย่าไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี เรามากราบลาปู่กับย่าไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะ ร้อนมากนะครับ ครับผม ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอฟ ซี วันนี้กานต์บ้านนา เก้าสิบห้า มาขอต่องวดนะครับ เอฟ ซี งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งเลขธูปทั้งเลขฝาเอ็มร้อยเลยนะครับ เอฟ ซี เจ็ดสองศูนย์สอง นะครับ เอฟ ซี นะ แล้วก็รอบนี้นะครับมาขอต่องวดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ เอฟ ซี ในงวดประจำที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเป็นแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี เบาได้เบานะครับผม ใครที่ชอบจัดหนักก็จัดได้นะครับ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมเลขธูปที่กานต์บ้านนาจุดได้นะครับย้ำอีกทีนะครับ เจ็ดแปดสี่นะครับ หรือหนึ่งแปดสี่ เจ็ดกับหนึ่งอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะครับ เอฟ ซี ส่วนเลขฝาเอ็มร้อยห้าหกศูนย์หรือห้าเก้าศูนย์นะครับตัดเล่นด้วยนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เดินทางใกล้ๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะฮะร่ำรวยเงินทองมีโชครับทรัพย์ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้กันทุกคนนะครับพี่ตี สวัสดีนะครับ